สวัสดีครับกลับมาพบกับ แคท ไฟ ที ครับวันนี้ผมก็ไปทีแมนนะครับจะมาแนะนำเทคนิคในการเปลี่ยนอีเมลและเบอร์โทรศัพท์ใน Facebook พอดีมีน้องท่านหนึ่งครับถามมาเมื่อวานนะครับเจอปัญหาคือเข้า Facebook ไม่ได้ทำยังไงล่ะเพราะปัญหาคือเจ้าตัว Facebook เนี่ยมีการส่งรหัสผ่านไปให้ที่อีเมลที่คุณลงทะเบียนใช่ไหมครับเผอิญน้องเขาเนี่ยลงทะเบียนอีเมลเก่าแล้วเขาไม่ได้ไม่ได้ใช้นานมากแล้วลืม password ทำไงล่ะลืมรหัสผ่านเข้าไม่ได้ผมเลยคิดว่าเราควรจะต้องมาเปลี่ยนอีเมลนะครับซึ่งเป็นอีเมลที่คุณใช้ปัจจุบันและเบอร์ที่คุณใช้ปัจจุบันให้เป็นเบอร์หลักนะครับทำให้คุณใช้งานได้ง่ายขึ้นเนื่องจากปัญหานี้อาจจะเกิดกับใครก็ได้นะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย Facebook มีการสุ่มถ้าคุณเนี่ยเกิดไม่ได้ใช้งานหรือไม่ค่อยได้เข้ามาล็อกอินบ่อยๆแล้วเข้าล็อกอินใหม่นะครับหรือเครื่องใหม่นะตอนนี้ปัจจุบันจะมีการส่งรหัสหกหลักเนี่ยไปที่อีเมลซึ่งถ้าคุณลืมเนี่ยจบเลยนะต้องมานั่งเข้าใหม่วุ่นวายวันนี้เรามาเปลี่ยนอีเมลกันดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนครับไปดูเลยครับวิธีการเปลี่ยนนะครับผมแนะนำให้เข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์หรือใช้คอมพิวเตอร์นะครับเพราะว่าการแก้ไขเราสามารถเปลี่ยนอีเมลที่เราเพิ่มเป็นอีเมลหลักได้เลยนะครับวิธีการเข้าไปง่ายๆครับเข้ามาที่หน้า Facebook ปุ๊บนะครับกดมาที่มุมขวาด้านบนครับการตั้งค่าแล้วก็จะเจอหน้านี้นะครับให้กดข้อมูลติดต่อคือการแก้ไขอีเมลนะครับแล้วก็กดมาที่เพิ่มอีเมลหรือหมายเลขโทรศัพท์จากนั้นให้คุณเพิ่มอีเมลครับก็ใส่อีเมลที่คุณใช้งานนะครับเผอิญว่าอันนี้เป็นอีเมลที่ผมทดสอบไปแล้วนะครับแล้วก็กดเพิ่มถ้าคุณกดเพิ่มใหม่เนี่ยมันจะต้องให้ใส่รหัส Facebook นะครับคุณก็ใส่ไปนะครับจากนั้นก็คุณก็กดปิดแล้วก็จะมีข้อความนี้ขึ้นมาครับให้ยืนยันนะครับตัวในส่วนของ Facebook จะส่งรหัสผ่านไปที่อีเมลใหม่ของคุณนะครับให้คุณกดเข้าไปที่อีเมลใหม่แล้วจะมีรหัสหมายเลขห้าหลักแล้วคุณก็นำหมายเลขห้าหลักนั้นมาใส่ครับพอกดตกลงเสร็จก็จะเห็นว่าเราจะมีอีเมลสองอีเมลใน Facebook นี้นะครับในข้อมูลผู้ติดต่ออีกสิ่งสำคัญก็คือให้คุณกดเลือกกำหนดให้เป็นตัวเลือกหลักนะครับอีเมลใหม่เนี่ยกดเลยครับพอกดแล้วปุ๊บเนี่ยหมายความว่าเวลาคุณเข้าใช้งาน Facebook อีเมลนี้จะเป็นอีเมลหลักเข้ามาใช้งานในส่วนของรหัสผ่านหรือ password เนี่ยเป็น password เดิมนะครับที่ใช้ล็อกอิน Facebook นะครับไม่ต้องตกใจไม่ได้ใช้ password อีเมลนะจากนั้นให้คุณลบอีเมลเก่าออกที่คุณไม่ได้ใช้งานลบมันออกเลยครับมันจะได้ไม่วุ่นวายจากนั้นอีกอันหนึ่งก็คือถ้าเกิดคุณต้องการเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์หลักการเดียวกันครับกดมาที่เพิ่มอีเมลหรือหมายเลขโทรศัพท์แล้วหน้านี้ให้กดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์และคุณก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์คุณไปนะครับโดยที่ไม่ต้องมีศูนย์นำหน้านะจากนั้นคุณก็เลือกระหว่างจะเป็น เอส เอ็ม เอส หรือโทรหาก็ได้ครับพอคุณส่งไปเสร็จปุ๊บมันก็จะเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เข้ามานี่ก็คือหลักการที่คุณสามารถเปลี่ยนอีเมลและหมายเลขโทรศัพท์ใหม่ให้คุณได้นะครับเชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังมีปัญหาในการล็อกอินอีเมลนะครับแล้วก็หรือหมายเลขโทรศัพท์ที่เข้ามาใน Facebook นะครับแนะนำว่าถ้าเป็นอีเมลเก่าที่ไม่ค่อยได้ใช้เปลี่ยนเถอะครับไม่งั้นคุณจะมีปัญหาเพราะว่า Facebook มีการตรวจสอบอยู่แล้วถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง แคท ไฟ ที นะครับเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ แคท ไฟ ที ครับแล้วเจอกันครับ